ผู้ชมผมเดี๋ยวผมทำมายากลให้ดูครับผมดูนะหนึ่งสองสาม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วผมนี่เป็นไงครับผมอย่างเท่เลยครับผม
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabung, ampunilah.
เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ในผมช่อง SkyZaKy นะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดและวิธีการลงส่วนของ Minecraft ภาษาไทยนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมวิธีการลงง่ายๆเลยนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าผมว่ามันลงกันยังไงนะครับผมก็ท่านผู้ชมนะผมเข้ามาที่ลิงก์ description ของผมนะผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้าของคนทำส่วนของแอดออนภาษาไทยไว้ให้นั่นเองนะครับผมนี่เราไม่ให้ลิงก์ description ครับผมแล้วกดไปตรงที่ดาวน์โหลดฟรีครับผมนี่ครับผมตรงนี้นะครับผมปึ๊บนี่พอกดแล้วนะผมนี่เราจะเด้งมาส่วนของหน้าจอตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่มันเป็นส่วนของภาษาไทยฟรีนะครับผมโอเคแล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับผมนี่ครับผมเมื่อเราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะผมเราได้ส่งเจ้าแอดออนนี้มาผมนี่ภาษาไทย 1.21.51 นะครับผมนี่แล้วก็กดเปิดไปที่ไฟล์เลยครับนี่เราได้ไฟล์ตัวนี้มาเรียบร้อยนะครับผมให้เรากดเปิดไปที่เราเลือกไปสู่เกม Minecraft เลยครับผมปึ๊บนี่แค่นี้ครับผมส่วนของแอดออนก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมส่วนของแพ็คภาษาไทยนั่นเองครับผมนี่เราก็ไปตรงที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาตรง Resource Pack แล้วก็ add ส่งResource Pack ของตัวนี้เข้าไปนะครับผมนี่ภาษาไทยนะครับผมแล้วก็กดออกได้เลยครับผมง่ายๆครับผมโคตรเท่ครับผมแล้วประเด็นคือแบบฟอนต์มันดูแบบมันทำให้เราแบบอ่านเกมได้ง่ายขึ้นนะผมโอเคครับผมลองไปสร้าง world ให้ดูนะผมหน้าโหลดก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะผมนี่เมื่อเข้ามาในเกมนะฮะหน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนก็มาเป็นแค่ภาษาไทยใช่ไหมล่ะคนดู นี่แล้วก็เข้ามาสู่ช่องครับผมเรามาดูนี่ครับผมชื่อของไอเทมผมคือเป็นภาษาไทยหมดทุกอย่างเลยครับผมบันไดดินบันไดทุกอย่างดูลองดูไอเทมใหม่ๆนะครับผมว่ามันเปลี่ยนชื่อไหมภาษาไทยหมดเลยครับผมเห็นปะโคตรเท่แล้วแบบมีบอกทุกอย่างครับผมนี่ลายแต่งประกอบปุ่มไอเทมแม่พิมพ์ใช้กับเกาะวัสดุแท่งเหล็กและแร่แปดธาตุ <laughs> ประมาณนั้นเลยคนดูภาษาไทยหมดเลยผมก็ส่วนของอันนี้ครับผมมันอาจจะแบบไม่ใช่ภาษาไทยแบบ 100% นะครับผมเพราะว่าเป็นของเวอร์ชัน 1.10 ไม่ใช่12สิ 21.51 นะครับผมแต่ผมลงส่วนของเวอร์ชัน 1.21.70 นะผมแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะมันก็แปลให้แบบเกือบ 100% เลยนะครับผมก็ถ้าอยากให้มันแปลแบบ 100% แบบถูกครับผมมันต้องไปซื้อเอานะครับผมในราคา 25 บาทนั่นเองครับผมแล้วก็จะมีฟอนต์แบบน่ารักน่ารักมุมิมุมินะครับผมนี่แต่ผมอันนี้เป็นแบบแจกแบบเวอร์ชันฟรีก็จะใช้ไปก่อนนะผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่มันก็ภาษาไทยเหมือนกันนะครับผมนี่งะแบบเอาดูตรง setting ครับผม setting ก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะผมนี่เห็นปะ แต่อันนี้ข้อความมันลอยผมไม่แน่ใจเพราะว่าอะไรครับผมเพราะตอนแรกที่ผมลงไปผมมัน ส่วนของแอดออนมันไม่ลอยนะผมแต่อันนี้มันอยู่ดีก็ลอยครับผมแต่น่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละผมโอเค แต่ช่างมันแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมวิธีการสอนลงง่ายๆครับผมคลิปเร็วๆครับผม <laughs> มันก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมแค่ภาษาไทยนั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมถ้าใครออนไลน์ผมก็คอมเมนต์มาเลยนะผมไปแล้วครับผม see you ครับบ๊ายบายครับผม